สวัสดีครับผมจ่าล้ำชาวนาวันนี้มาอัปเดต แม่น้ำป่าสักข้างวัดแก่งคอย วันนี้ วันที่สามตุลานะฮะ เดี๋ยวไปชมพร้อมกันครับท่านผู้ชมณปัจจุบัน ไปกันเลย นี่นะท่านผู้ชม ตอนนี้ผมอยู่ด้านบนนะครับตลิ่งของวัดอยู่นะฮะ ดูท่านผู้ชม ระดับน้ำ ถือว่าเยอะนะท่านผู้ชม นี่นะท่านผู้ชม โทษครับ นี่นะฮะผมไม่ลงไปข้างล่าง นะท่านผู้ชมเดี๋ยว เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวลงไปข้างล่างกัน เดี๋ยวตามไปชมกันครับท่านผู้ชม จะเป็นบันไดลงไปนะฮะท่านผู้ชมวันนี้ตาพาท่านผู้ชมมาชมระดับน้ำ มาอัปเดตระดับน้ำแม่น้ำป่าสัก ข้างวัดแก่งคอยสระบุรีของเรานี่เองนะฮะท่านผู้ชม นี่นะฮะ ขอบผนังกั้นนะฮะ ระดับน้ำนะครับ ถ่ายมาฝากท่านผู้ชมนะครับที่เคยมาเที่ยววัดแก่งคอยนะครับ วันนี้ระดับน้ำก็ประมาณนี้นะท่านผู้ชมถือว่าเยอะอยู่นะฮะท่านผู้ชม นี่นะฮะ นี่ก็ฝั่งสะพานนะครับ นี่ระดับตลิ่งนะท่านผู้ชม นี่นะนี่ระดับน้ำ นี่นะฮะวันนี้ถ่ายมาฝากท่านผู้ชม ก็ถือว่าเยอะนะครับระดับน้ำ ฝนก็ปล่อยๆนะขณะนี้ วันนี้นำมาฝากท่านผู้ชม นี่ก็ฝั่งตรงข้ามนะครับก็เป็น ป่าไม้นะครับ ร่มรื่น วันนี้อัปเดต ระดับน้ำแม่น้ำป่าสักข้าง วัดแก่งคอยสระบุรีมาฝากท่านผู้ชม ขอบคุณท่านการติดตามรับชม พบกันใหม่คลิปหน้า โชคดีทุกท่าน สวัสดีครับ